เงินเดินอากาศมาทีนี้ธรรมดาสีมาเนี่ยโบสถ์พ่อใหญ่บางบ้านก็ที่ว่าจะเฝ้าเขาเด้อบ่ได้สิบายซะกันบ่ขออนุญาตเขาซะกันบ่ขอเขาบ่ได้ดิพ่อใหญ่ว่าบาดที่นี่เฮาสิแห่เวียนขวาอันนี้คันเฮาเวียนขวาเราจะเวียนขวารอบอุโบสถเวียนครบ3รอบเสร็จแล้วพามสิพาไหวสีมาวันทามิพันเตเสมาสีมาสีมานี่แปลว่าเขตของเพิ่นจะเรียกว่าเขาไหวแล้วก็เห็นหน้าเข้าไปพ่อกับแม่ก็สิหน้ากราบพ่อกับแม่แล้วหน้ากสิรับผ้าไตรจากบิดามารดาญาติผู้ใหญ่นะครับข้างคนเข้าไปแล้วข้างเขาเข้าไปเอามาที่นี่เดินตั้งจิตอธิษฐาน3รอบ แห่รอบอุโบสถ พุทโธพุทโธ
โอยมาท่านโอยมา
ไปวัดไปแขนน้ำเพื่อนให้พระสงฆ์สวดพระคาถาต่อเขาให้เขาแขนน้ำเพื่อน
โอยมา
เพิ่นเป็นเอาเป็นเข้าเขาก็ให้แขนน้ำเพื่อนนี่แหละกองไข่ของเรื่องบางๆก็เลยเป็นเส้นฟ้านี่พระหนาที่สูง ส่วนกระเป๋าเราเก็บมาเลย นับ พระทีสีมา รอบที่สองตั้งจิตให้ถึงคุณพระธรรมเจ้าธัมโม ธัมโมสวดไปสวดพุทธธรรมคุณไปสวดได้ก็สวากขาโตสุปฏิปันโนไปเรื่อย เดี๋ยวมันตกลงสาเด้อป่าครับบ่ย่อยเลย ครับ แต่ว่าเวลาแต่ว่ากับพระพุทธเจ้าในวันใดนะครับเวลาเราลงโบสถ์ งานกัน ประชาชนวันเดียวนะครับ อยู่ งาม เพื่อแบ่งออก กันเจ้านั้นเพื่อ
ลอยอยู่มันลอยอยู่
เจ้านั้นเพื่อ อะไรเรียกไป
เอาอีแม่
มันรู้
ใจค่ะ เอาใจเอาใจ
เอาทั่วนี่แหละเป็น รองอำเภอครับเป็นประชาชน ทั่วนี่มันบางโม่ครับ
2แล้วคือ3 นาที3 นาทีเนาะ
วันนี้ผมเกิดที่คนน่ะประเทศเราผมเลย
บ่
แบกมือมันจะออกจากบ้าน
มันเพิ่นมันอยู่
อันกระสินครับบ้านน้ำมะเขือตำบลน้ำมะเขือ บอกที่ครบยัง เอาไว้ว่าดูสิ วันนี้เขตบันไดเขาภูเขาลง ภูเขา
ไม่ได้เหยียบ
ตั้งเทลงไปขึ้นตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ วันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมัทเม พันเต มยากตัง ปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง นาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะทวารตเย นกตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตสาธุเอากลับลงสามเทือ พวกเดินต่อขึ้นไปแล้วก็หันหน้าออกมาทางนี้เขาไป เดี๋ยวเราพอก็แม่เอาผ้าไตมาก่อนยางก็ปาดร่างหันละ เอาดอกไม้ไว้นี่ที่ออกกระหลังเขาใส่ว่า ตายไม่ใช่ได้ขึ้นเอานะ หัน หลังให้หลวงพ่อพระซ่า หลวงพ่อพระคู่คนนี้กำลังจะเป็นเจ้าคุณนางวง เอาบาทออกกันบ่เคี่ยงบ่ว่างไปก่อน เอาดอกไม้ใส่นี่ พอกับแม่นางลงได้เบิ่งเอาถอยลงไปมันกราบได้กันน่ะกราบแม่ก็พอกันน่ะกราบงามกราบสามเที่ย กราบเป็นจากับประดิษฐ์กราบพระรัตนตรัยสาธุกราบงามเฮ็ดดีๆเฮ็ดไว้คือหมาพวกมันเนี่ยมันบ่แม่น สาครบสามครั้งยัง เดี๋ยวยื่นพนมมือยื่นแขนออกมาพ่อกับแม่เขาไม่ใกล้วางใส่ร่องศอก จับร่องกันพ่อเจ้าพาแล้วเราพ่อเนียนมา จับพ่อเจ้า เอาจับหามหลานนั่นน่ะ เอา ไป เอาครับหลังหันไปเดินข้ามธรณีเข้าไปคุกเข่าไปหาหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ กอดอาวุธไปใส่ เดินเข้าไป เข้าไปนับไปข้ามไป น้ำขึ้นมาถวายพระนอนน้ำขบวนเน่นแล้วกัน บวชเน่นแล้วก็จะได้บวชชาติ นะเสียงเย็นก็เริ่มตัวกันดังไป
<laughs>
หาเจ้าซ่องมันเอาเงินทางมันบอกซ่อง เงินถึงบ่มีมันจะสแกนที่ออกโคได้หลวงพ่อ สมัยท่านสมัย
หลวงพ่อก็ทันสมัยแล้ว
10,000อาจารย์สวด5,000นางรับของ5,000ถวายองค์พระพุทธ7 8 หมื่นเป็นแต่มารับเงินจากทางแสน ถวายพระ เอาเงินในมือมัน20 บาท ตกใจเงินเลยต้องปรารถนา พอข้ามผ่านดับเท่าไรก่อน เดี๋ยวไปสอบซ่องในรถกัน
เอาเลยเนี่ย ยังมาหลายกัน
แล้ว